มีคนถามมาเยอะมากๆเลย ว่าห้องของ RareCondo เช่าต่อเดือนเท่าไหร่คะ RareCondo เลยอยากจะมาชี้แจงนะคะ ว่าในตอนนี้เราจะยังไม่ได้มีบริการปล่อยเช่า จะมีแค่บริการขายคอนโดมือสอง renovate ให้ใหม่ตกแต่งให้สวยแบบน่าอยู่มากๆ ที่สำคัญยังมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่และมีเครื่องใช้ไฟฟ้าติดตั้งให้พร้อม วันนี้เราอยู่กันที่โครงการสุดหรู แชปเตอร์วัน ราชบูรณะ บอกเลยว่าห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 บาทเท่านั้น แอบกระซิบว่าผ่อนเองถูกกว่าเช่าแน่นอน ตัวห้องมาในขนาด 29 ตารางเมตร เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำมาพร้อมโซนห้องนั่งเล่นและโซนครัว เตียงที่ให้ก็เป็นเตียงใหญ่ 5 ฟุตแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าตัวห้องเนี่ยเขาแบ่งสัดส่วนให้อย่างชัดเจน มาพร้อมส่วนกลางริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ต้องบอกเลยว่าสวยปังมากทุกคน แล้วยังไม่พออยู่ที่นี่สะดวกทุกการเดินทาง ภายในโครงการเนี่ยยังมีร้านสะดวกซื้อและสิ่งอำนวยความสะดวกให้แบบครบมากๆสำหรับใครที่กำลังตามหาคอนโดมือสองทำเลดีๆ ที่ตกแต่งให้แบบน่าอยู่มีงบผ่อนที่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้ สามารถทักหา RareCondo ให้เราช่วยดูแลปรึกษาการซื้อคอนโดได้เลย